อาเจียนนะคะ อาเจียนบนบนหัวช้างเลย ขึ้นพี่ขุนมาอาเจียนออกนะคะ มาถึงนี่ก็อาเจียนอีกเขาหน้าเหลืองๆไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ
เห็นตะดิ่งเห็นเห็นหัวใจคุณ
ควานกิ่งบอกว่านึกว่าควาญรักไม่หายใจ
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อ่อน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะที่ที่เราที่เราทัวร์เนาะคือเรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ว่าจะทัวร์ตอนเช้า ฝนตกอีกไม่ได้ทัวร์นะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายได้ทัวร์นะคะ ก็ได้เข้าทีมงานขุนแสนล้านได้เข้าสองหมู่บ้าน ทีมงาน Khunngein ได้เข้าหนึ่งหมู่บ้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็ออกมาพักนะคะ ออกมาพักที่เดิมไม่ไม่ใช่ที่เดิมนะคะ ที่ใหม่คนละวัดนะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกัน นี่ค่ะ อาหารเต็มขุนทองเลย ฝนก็โปรยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตกหนักเดี๋ยวตกหนักเราจะย้ายเข้าไปในศาลาพอดีมีมีศาลาใหญ่มากค่ะเขายังไม่ได้เขามีแค่หลังคานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูศาลาก่อนนี่นะคะ นู่นศาลาเลยจากไม้ม่วงไปศาลาใหญ่มากนะคะ คือเขามีแค่หลังคายังไม่ได้ปูพื้นปูอะไรเลย คือช้างเข้าเข้าไปหลบได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ให้เด็กๆกินหญ้ากันก่อนนะคะ อาหารเต็มเลย นี่คุณแสนล้านค่ะหญ้าเยอะมากค่ะ แถวนี้อุดมสมบูรณ์มาก พี่คุณนู่นครับแม่แม่เห็นพี่คุณไหมครับ อยู่ถัดไปนู่นครับ พี่คุณครับ <laughs> นี่ค่ะน้องๆนี่ค่ะฝนก็โปรยปลายลงมานะคะ ตอนนี้ก็ มามาแต่รถแม่ม่วงนะคะ แล้วก็คุณนายก็พาช้างออกมาแล้วเหลือเหลือรถรถรถแม่เมืองยังไม่มานะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆคุณนายเอาช้างเดินเดินเข้ามาพักที่วัดเลย นี่นะคะ พอดีวันนี้ควาญรักเป็นยังไงไม่รู้ค่ะ ควาญรักไม่ค่อยสบาย
นึกว่าจะหายใจเห็นตะดิ่งเห็นเห็นหัวใจคุณ
ควานกิ่งบอกว่านึกว่าควาญรักไม่หายใจ
แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อ่อน ปั๊มปั๊มก่อนครับปั๊ม
ควาญรักนี่เป็นแบบคือ คือตอนเช้านี่เราเราก็ติดฝนเนาะแล้วก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเขาพอแต่ช่วงบ่ายเราไปทัวร์นี่ควาญรักควาญรักอาเจียนนะคะ อาเจียนบนบนหัวช้างเลย ขึ้นพี่ขุนมาอาเจียนออกนะคะ มาถึงนี่ก็อาเจียนอีกเขาหน้าเหลืองๆไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าถ้าว่าเราได้หาป่า หาป่าเนาะถ้าหาเห็ดก็จะคิดว่ากินเห็ดผิดนะคะ เหมือนคนผิดเหมือนคนผิดเขาเรียกว่ากินของผิดสำแรงอะไรแบบนี้ พี่ความจริงว่าผิดสมบูรณ์ ผิดสมบูรณ์นี่ใช้กับคนที่มีลูกเนาะแต่ควาญรักใช้กับผู้หญิงแต่ควาญรักนี้แต่คิดว่าเขาเขาจะเป็นบ่อยก็คือ อาอาจจะหนึ่งนะคะ ควาญรักไม่ได้กินเครื่องดื่มชูกำลังด้วยอันนี้อันนี้คือคาดการณ์เพราะว่าเขาอะเคยกินทุกเช้าปกติยามเช้าเราก็ไปทัวร์ใช่ไหมหรือว่าอยู่บ้านเขาก็จะกินนะคะกินตลอดแล้วต่ายเคยสังเกตว่าเวลาที่เขาไม่ได้กินเขาจะปวดหัวแบบนี้แหละ นี่ค่ะ เขาติดเขาก็นอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวทีมงานก็ตอนนี้ก็ต่ายกำลังตั้งหม้อหุงข้าวไว้นะคะเดี๋ยว คือเครื่องครัวนี้อยู่บนรถแม่ม่วงหมดนะคะ ตั้งหม้อหุงข้าวไว้รอเตรียมที่จะหุงข้าวส่วนควานวัดก็ยังไม่ออกมาจากหมู่บ้านน่าจะกำลังซื้อกับข้าวค่ะ แต่คุณนายทีมงานคุณแสนล้านคือคุณนายกับน้องจักรนี่ออกมาแล้วน้องจักรไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้ควานรัก นี่ค่ะ เครื่องครัวของเราก็มีประมาณนี้นะคะนี่อาจจะ พอดีในหมู่บ้านคุณยายให้ให้ส้มโอให้มาเยอะเลยค่ะคุณยายคุณยายลอดท้องพี่ขุนแล้วก็เก็บส้มโอให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ วันนี้ศาลาที่พวกเรานอนมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้อง หกห้องเหมือนเหมือนกับศาลาเมื่อคืนนะคะหกห้องก็ หนึ่งห้องที่หนึ่งน่าจะเป็นควานกิ่งห้องที่สองของน้องกอบและห้องตรงนี้น่าจะเป็น ครูครูอ้วนกับครูนายหรือเปล่าส่วนตรงนี้จะเป็นห้องของต่ายแล้วก็จะเป็นพวกน้องเอิร์ธ ควานวัดเดี๋ยวจะเคลียร์กันเดี๋ยวนอนชิดๆกันก็ได้นะคะ ไปดูเด็กๆกันต่อ คุณทองเดินเข้าแต่ในบ้านก็อิ่มจากในบ้านแล้วค่ะเพราะว่าหญ้าเยอะมาก ไม่ค่อยกินนะคะเพราะว่าอิ่มมาจากในบ้านแล้ว <laughs> หนูซิงของคุณพ่อคุณแม่ นู่นค่ะดูตรงขุนแสนล้านโอ้เยอะมากแล้วตรงพี่ขุนนะคะ หญ้าเยอะจริงๆค่ะ คือว่าได้ยินเสียงรถขุนแม่เมือง ขุนแม่เมืองดังตลอดแต่ยังมาไม่ถึงวัดสักที <laughs> เดี๋ยวรอดูว่า รอดูกับข้าวนะคะว่าจะได้อะไรกับข้าวเราก็พักอยู่ที่วัดนะคะคือ นี่ค่ะวัดวัดแบบเหมาะมากเพราะว่ามีต้นไม้ยืนต้นเดี่ยวๆนะคะนี่จะเหมาะกับการผูกช้างมากๆค่ะเพราะว่าต้นไม้ไม่ชิดกันนะคะต้นไม้ยืนต้นเดี่ยวๆแบบนี้ นี่ค่ะผูกกันคนละต้นฝนก็ตกมาแบบรินๆปล่อยๆเรื่อยๆตกมาแบบไม่ได้มีฟ้าไม่ได้มีลมอะไรตกมาแบบสวยงามอะค่ะ นู่นรถมาแล้วรถขุนแม่เมืองมาแล้ว อืมค่ะ ควานรักที่นอนเลย กำลังจะเข้ามานะคะหนูเข้ามาฝั่งนู้น วันนี้ได้ทัวร์ครึ่งวันนะคะฝนมาอีก เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะเห็นเห็นแม่ๆหลายท่านบอกว่ามีพายุถึงวันที่เก้าเนาะ มอไซค์ของควานกิ่งนะคะ ควานกิ่งขี่มอไซค์ตาม
มอเตอร์ไซค์คู่ใจผมไม่มีคนขี่ผมต้องเอามา
ตามรถ มอไซค์คู่ใจไม่มีคนขี่ค่ะต้องเอามามาแล้วค่ะ
ภรรยากองอีกคันหนึ่ง
อ๋อควานกิ่งมีมอไซค์หลายคัน
สามคัน
สามคันเลย มาแล้วค่ะรถแม่เมืองมาแล้ว เวลาหน้าฝนนี้เวลาขับรถนี้ต้องระวังเวลาเข้าจอดพักนะคะคือเราจอดไว้กับถนนเลยเพราะว่าไม่มีคนผ่านไปผ่านมาอยู่แล้ว ถ้าถ้าเกิดว่าลงมาอย่างนี้กลัวติดติด ติดแล้วต้องต้องลำบากรถบางทีรถออกเองไม่ได้ต้องเอารถมาลากอีก ได้เสียค่ารถลากอีกนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะตอนนี้เราก็ทำกับข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นลาบหมู หลังจากที่ไม่ทานลาบหมู นานพอสมควรนะคะตั้งแต่หมูขึ้นราคาก็ไม่ได้ทานลาบหมูเลยนะคะ
แต่งงานเลย
หรือว่าได้กินอาหารได้กินลาบหมูนะคะ
แต่ผมมาปีหนึ่งโลละสองร้อย
นี่ค่ะ
ไม่มีกับข้าววันนี้มีแต่หมูก็เลยไป
อันนี้กับนี่นะคะทีมงานก็
ว่านี่โลโลโลจะบาท
กางเต็นท์กางอะไรเรียบร้อย
เนี่ย
เนี่ยค่ะ
มาปีก่อนก็สองร้อยซื้ออยู่ร้านข้างใต้นู้นสองร้อย สองร้อย
มาถ่ายบรรยากาศตอนค่ำนะคะตอนนี้ก็ทยอยไปอาบน้ำกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้ทานข้าวนะคะ น้องขุนทองก็เข้าไปนอนในศาลาที่ถ่ายให้ดูเมื่อ ช่วงกลางวันเนาะช่วงยังไม่มืดเรียบร้อยแล้วค่ะศาลาถัดไปค่ะ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ